สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ จะพา ไปชมข้าว ที่ทุ่งนาครับกำลังออกรวงเลยครับ ข้าวออกมาแล้วก็อย่าลืม ฝากกด Subscribe กดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเรานะครับ สำหรับวันนี้ก็ ตอนนี้อยู่ ทุ่งนาครับ อยู่กลางทุ่งนา ข้าวก็ สวยงามมากครับกำลังออกรวงกันเลยครับ ดูดิ สวยสวยทั้งนั้นเลยครับ โอ้โหสวยงามมาก ข้าวปีนี้ น้ำดีครับ ฝนตกเยอะ น้ำเลยดีข้าวเลยงาม ออกรวงสม่ำเสมอ ทุกพื้นที่สวยงามเหมือนกันหมดครับ อยู่ที่ตรงนี้ก็โอ้โหงาม สุดๆเลยครับสุดยอดเลย สวยงามมากจริงๆ ข้าวเหนียวครับ ที่นี่เขาทำนาข้าวเหนียวกัน ตรงนี้ก็ สระน้ำครับ ก็น้ำก็ยังเหลือเยอะครับ กว่าข้าวจะแก่ก็พอดีแหละน้ำ แห้งพอดี หรืออาจจะยังไม่แห้งครับ เดี๋ยวไปดูอีกที่ครับ ดูที่ไก่แม่ลูกอ่อน เขาหวงลูกเขา เขากลัวทำร้ายเขา เขากลัวทำร้ายลูกเขา เขาคอยปกป้องลูกเขา นี่แหละหัวอกแม่นะครับ นี่มาดูตรงนี้ครับ ตรงนี้ยิ่งงามมากเลยครับข้าว ออกรวงสม่ำเสมอเต็มไปหมดเลย นี่ก็เป็นข้าวเหนียวครับ ฝั่งนี้ก็ข้าวเหนียว สุดยอด ลูกน้องตามลงมา วิ่งตามมา ไปไหนก็ตามครับ ตามตลอด ปีนี้คงแต่ละเจ้านี่คงได้ข้าวเยอะครับ อีกไม่นานก็คงได้เก็บเกี่ยว ก็จะได้รับจ้างเกี่ยวข้าวกันแล้วครับ บางเจ้าเขาก็ใช้รถเกี่ยว แต่บางเจ้าเขาก็จ้างคนเกี่ยว สำหรับผมไม่มีนาก็คงจะไปรับจ้างเขาเกี่ยวข้าวเหมือนกัน รับจ้างเกี่ยวทุกปีครับ ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ อย่าลืมฝากกด Subscribe กดไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราทำคลิปใหม่ๆ มาให้รับชมนะครับ